หนูนาจัดให้ใส่ปิ๊ง Pink เลย
Loving you too much, so much, very much right now. ไม่รู้ว่าเจอเธอที่ไหนถึงยาก
พี่หนูนาค่ะสวัสดีค่ะ เอมมี่มีปัญหาเจ็บจี๊ดที่หัวใจอะค่ะ คือแฟนเอมมี่อะชอบสาวๆวง Girl Generation มาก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 ถึงขั้นเพ้อ เอมมี่ต้องทำยังไงถึงจะมีผิวหน้าใสกริ้งแบบพวก Girl Gen ได้บ้างอะคะ
แหมน้องเอมมี่ถามถูกคนแล้วล่ะจ้ะถ้าเรื่องหน้าขาวใสแล้วก็ต้องถามพี่หนูนาคนเดียวเท่านั้นเลย ถ้าอยากมีหน้าขาวใสต้องเริ่มต้นจากการล้างหน้า มาเดี๋ยวพี่สาธิตวิธีการล้างหน้าแบบกวนวนเฮให้ดู ขั้นแรกเก็บผมที่ปรกหน้าปรกตาขึ้นไปให้หมด เพราะถ้ามันเปียกน้ำเนี่ยจะแลดูเหมือนซาดาโกะในเรื่องเดอะริงนะจ๊ะ ขั้นที่ 2 บีบ Foam ผสมกับน้ำสะอาด แล้วก็ลูบไล้ให้เกิดฟอง นวดเบาๆให้ทั่วหน้า วนเป็นวงกลม เสร็จแล้วก็ล้างออกแล้วก็ซับด้วยผ้าสะอาด ขอย้ำว่าซับนะจ๊ะห้ามถู ไม่งั้นเดี๋ยวหน้าเนี่ยจะลอกมาได้ เห็นไหมจ๊ะ แค่นี้นะ น้องเอมมี่ก็มีหน้าที่ขาวใสปิ๊ง Pink แล้วล่ะ ส่วนเรื่องสาวๆวง Girl Generation ไม่ต้องห่วง พี่หนูนามีวิธี น้องเอมมี่ น้องเดินไปเลย เดินไปบอกกับแฟนน้องเลยว่า 5 6 7 8 มองได้แต่อย่าชอบ เพราะมันจะทำให้ใจฉันบอบช้ำ คุยได้แต่อย่านานสร้างความผูกพันให้ใจฉันไหวหวั่นสนิทได้แต่อย่ามาก เดี๋ยวมันจะเกินมากกว่าเป็นเพื่อนกัน ที่ไม่ได้และขอไว้นะ คือรักที่ให้ฉันเธออย่าปันให้ใคร หนูนาจัดให้ใส่ปิ๊ง Pink เลย